มันจะเป็นสีชมพูอ่อน ถ้าอยากทาเพิ่มก็ทาสีอื่นเต็มกับเขา ที่จะซื้อไม่ได้ทา
โทรหาผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ปิ่งก่อนนะมือแซ่
ที่รถไปหา
ปิ่งมันแซ่โดนของมัน
ยายมันไปใส่
ไม่เป็นไร
ไปเฝ้านายพุ่นละ
มันไปปลูกผักปลูกมีซีซ้อมนะ
อันพวกทาเฮ็ดสปริงเกอร์ให้หมดแล้วหัวสปริงเกอร์ต้องเปลี่ยนใหม่ เอาแบบนั้นไปบ่ได้เพราะว่ามันเปิดน้ำพร้อมกันบ่ได้มันหัว10หัวมันไปน้ำบ่ถึงต้องคอยเปิดทีละสองหัวสองหัวต้องใส่แบบ
ใส่ประปาบ่นี่
ได้ แต่ขึ้นไว้ทางนี้แหละลงมันได้พระอาทิตย์
ได้ประปานี่หวะ
พระอาทิตย์
โอ้ นึกว่าได้ประปาประปาใส่ได้หรือยังนี่
แต่ยังไม่ได้ต่อมิเตอร์ต้องต่อมิเตอร์ก่อนใส่มันจะมีปัญหา
โอ้ก็ต่อไว้ตัวเนาะ เดี๋ยวก็
ต่ออยู่ต่อยังไม่ได้ต่อหละเลยยังบ่ใส่หัวอยู่กลางทุ่งนาพุ่นน่ะ
มีปัญหา ก็จังว่า จังว่าเดี๋ยวก็มีปัญหา
อยู่กลางทุ่งนาพุ่นน่ะยังบ่ได้ไปแตะมันเลยไม่ยางสัตว์สุยไก่
คือเห็นเกยอมเพิ่นลงมาอย่างน้ำใส่น้ำหดยา
เออลองอันนั้นแล้วมันเฮ็ดเองเจาะเองตัดสั้นหมดไหมหรือยังไง
โอ้มันจ่อเองซะบ่น่ะ
บ่
เอาทำ
เออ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 
มันเจาะเอง30,000กว่าบาท
โอ้โอ้ นั่นน่ะมาเป็นน้ำแห้งนี้
เหรอเราบ่ได้มีส่วนตัวเราบ่ได้อยู่ในสมาชิกแม่
นั่นน่ะก็เลยบ่ง้อก็เลย
บ่ง้อเราเฮ็ดเอง
ง้อเพียงบ้านเลย
ที่ง้อเฮ็ดมันก็เฮ็ดเองโลดมันบ่ได้เสียอิหยังตลอดเราเสียแค่รอบเดียว นอกจากหลายๆไปหลายๆปีไปมันสิพังสิเฮ็ดเพราะว่าไปตามเฮ็ดตามเวลาตัว
จักบาท
เอายายมี iPhone ก็บ่ใช่ละ
ให้ผู้ใดบ่มันบ่ดีเลย
ใส่บ่เป็น
อันมันใส่บ่เป็นแต่ว่ามันบ่ดี ใช่บ่
เอามาบินไปใส่บ่เนี่ยแล้วมันก็เลยเอาไปสำรองใส่ ใส่แล้วมันก็เลยเอาไปซื้ออ้ายมันได้มาแต่ไต้หวันอ้ายมันให้ซื้อใหม่ได้18,000ไอโฟนนี่อย่าง15 16จักบาทเร็วๆ
170 15 16จังได๋ iPhone 15 16มัน4-5หมื่นพุ่น
จัก
ต้องไป iPhone 7 8หรือเปล่า
ไอในบ่ เออประมาณ
7 8 10 11
11 11
18,000
ประมาณ
11ก็หมื่นกว่าบาท
นั่นนะ 18,000นะ
10 10 10ต้นๆ
12มั้ง
170
ปีหน้าก็สิขึ้นราคา โอ้
ฟ้าวมาเฮ็ดเด้อ
ก็ตามงวดนั้นนะผมเจ้ายาวไปหนานี่เดี๋ยวเทื่อหน้านี่ยาวไปก็สิคิดเพิ่มมื้อหน้ามาตัดผมสั้น <laughs> ย่านได้เสียค่าตัดผมแพง <laughs> ก็มาเถอะ
ผมเป็นหนาเลย
เอามันยาวไปหนาจะคิดสักกองมันก็เสียเวลาเขาเนาะจะ
บ่
ยังเป็นอีหยังเนาะ
โกนต่อไปกูสิโกนโลน
โอ้รวมง่ายๆเลยวันนี้มันก็ล่างให้ฟรีเลย <laughs> กล้าโกนบ่แค่นั้น
โกนโลน บอกว่ากับยังบอกเศร้าอยู่เลยถ้าคนเป็นผู้ชายเขาสิมาบวชเลย
ไปเบิ่งสีข้างนอก อะไรมันแสงมีกูจิใส่ไปยามใดก็บ่ได้ใส่ บ่แม่นบ่ได้ใส่ดอกบ่มีเงิน
เนี่ย
เบิ่งสีข้างนอก
ไม่ใช่เกิด
เอาเจ้าไปถอดไว้ใส่ซั่นน่ะ
เกิดมาแล้วเจ้าของแล้วขาดแล้วอ่ะ
อ๋อเกือบเจ้าหั่นหว่าบ่มันหนังลอกซื่อๆหนังลอก
ไม่ใช่คุณ ใช่คุณนั้นไปโอ้เฮ็ดเด้ กลับมาเฮ็ดกระทงว่ะเออ หัวเข้า
ดีเก็บไว้ให้อย่างดีเลย
มา
ดีนะความหมายข้อยนี่มันลอกจังซี้
มันลอกกันล่ะเออ
มันบ่แม่นขาดจะใส่บ่ได้มันใส่ได้อยู่
มันโดนแล้วตั้งแต่แต่งงานลูกอันไอ้อุ่นนี่ไหนจนว่าลูกเขาใหญ่แหละ
อืม
ต้นกล้วยหน่อยโพด
เอาของเด็กเฮ็ดให้เด็กน้อย ไม่ได้ให้ผู้ใหญ่
อันนี้มันซื้อมา300กว่าบาทนี่แหละโอ้ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยนี่
อันใด
กีอย่างวีโก้อย่างเออ
กิโต้ เอาก็ธรรมดาแหล้วของมันยี่ห้อ
300กว่าบาท
ใส่ดีใส่นุ่มสวยงาม
ใส่แล้วมันเด้ง
อืม
มันเด้ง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 ไปนะ ไม่สีไหน ออกแดดแล้วสีไหน
เออออกแดดก็สีแดงหั่นล่ะ อยู่ห่มตัวหันมันยังบ่แดดตัวนี้
หัวเข่าขาดมันนั่งเลย
เพลีย ออกแดดแล้วเพลีย
มองส่องสีผมสิ
เหลื่อมยาบๆอืม
มันก็แดงอะไรตัวนี้
ก็แดงอะตัวบ่
แล้วแดงอะไรวะ
แต่ว่าในอันห่มมันจะบ่เห็นแดงขาก็สิออกมาเบิ่งข้างนอกนะ
เขาเอิ้นแดงนี่วะว่ามันแดง
อันเอาข้อยอ่านให้เจ้าฟัง A15 สี
ว่ามัน
บอนแดง
บนแดงอะไรเนี่ย
ใช่แล้ว แต่ว่าพื้นผมนี่มันสิมีความผมดำกับผมหงอก
มันเป็นแดงคู
อ๋อจะเป็นอย่างนี้นะคะ
มีปานดำอยู่ข้าง
โอ้โหแรงได้ใจคนไทยรักกันออกแดดแดง ฉ่ำโป๊ะนี่
ถ่ายเซลฟี่ดิ
อะไรนะ
ถ่ายทางหน้า